สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องชาวหนังกลางแปลงและก็สวัสดีผู้ติดตาม ทางช่องวินัยสุทธินะครับทุกคนทุกท่าน วันนี้พาพี่น้องมานะครับผมนี่นะครับผม ติดตามหน่วย สวัสดีครับอาจารย์ ดีเจชื่อดังครับ ไปไหนละ ไปไหนแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังลงของนะครับผมอ่าสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดี <laughs> ก็พาพี่น้องมาตามติดนะครับผม หน่วยของ จิรัญญาภาพยนตร์ นี่นะครับกำลังลงของ อันนี้หน่วยอะไรหน่วยนิวแม็ก นิวแม็ก หน่วยสองหน่วยหนึ่งหน่วยสองนิวแม็กเนี่ยหน่วยสองเนาะ หน่วยสองของนิวแม็กจิรัญญาภาพยนตร์นะครับ วันนี้ก็มาเสนอฉายนะครับที่บ้านยางนะครับบ้านยาง ที่บ้านยางตำบลบ้านยางนะครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็งานด่วนนะครับ เพิ่งมาถึง เพิ่งมาถึงนะครับ เอาวันนี้มากี่คนสามคนนี่ ฮะ โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา <laughs> มาสามทุ่มเลยนะ เออ
ตั้งแต่เมื่อวานก็ไม่จ้างเมื่อเช้าก็ไม่จ้างมาจ้างบ่ายสองบ่ายสาม
โอ้ปกติ อันนี้เขาเรียกว่างานด่วน
ได้อยู่แต่พอพอเสร็จค่ำเขาจะโวยวายไป
<laughs>
มันไม่ใช่ความเป็นของหนังนะป่ะเนี่ย
เออไม่เป็นไรดอกไม่เป็นไรมาถึงแล้วพอดี พอดีละ นะครับชม กันไปนะครับ <laughs> วันนี้วัน ก็วันนี้วันที่สิบเก้านะครับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็มา ทีมงานก็มาเย็นแล้วนะครับผมเป็นงานด่วนด่วนจริงๆนะครับ ด่วนมากๆ อืมโอ้โห ตู้ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ทีมการทีมงานลงก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายลงไปเรื่อยให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับผม ก็ยังไม่รู้ว่าจอกี่เม็ดวันนี้ลงกี่เม็ดนะครับทีมงานก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ อาจารย์สมหมายกำลังทำอะไร อาจารย์สมหมายกำลังทำอะไรครับผมสวัสดีครับ
เก็บตังค์จาน
เก็บตังค์อะไร
เก็บตังค่าหนัง
โอ้ค่าหนังนะ
วัฒนธรรมบ้านยางเก็บตังค่าหนังมาแล้ว
อ๋อ เป็นประเพณีกันแล้วเนาะ
ประเพณีแล้ว
อ่าโอเค
จานเดียวได้ดูหนังเรื่อยๆ
<laughs> นี่ครับ ผู้ดำเนินงาน
ผู้ดำเนินงาน
<laughs> เออสมหมายซาวนะครับ
ไปครับจานเดียวไปดูงานก่อน
ครับครับโอเคครับผม เออกำลังรวบรวมเงินนะครับ จ้างหนังของจิรัญญาภาพยนตร์หน่วยนิวแม็กนะครับ กำลังลงอุปกรณ์นะครับ เพราะว่า เป็นงานด่วนนะมาเร็วนะครับ อืม ตู้สูตรใหม่หรือเปล่านะครับ
ไอ้นายบอกอยู่นู่นแล้วมาถึงนี่แล้วสมัยจีกป่านนี้ยังอยู่จีกไหนก็รู้เนี่ย
โอ้ซอยจีแถวว่าประสานมั้ง มันเอารถไปเทนี่อยู่
ฮะ
เอารถไปเทขี้ปูนอยู่
เรารถไปส่งเขาบ้าง นู่นมาแล้วบ้างใช่ไหม
มาแล้วนู่นมาแล้ว
โอ้ยแต่ยากเว้ย
ไปลุกขึ้นโค้งเลย
ตัวใหม่นะครับตู้ตัวใหม่ อ๋อ
ทันเลิกพรุ่งนี้เช้า
<laughs>
นี่ไม่ใช่แล้วมาทันไหม
ลงตู้มาแล้วครับข้างหนึ่งครับผม ตู้เบสครับ ข้างละหกใบนะฮะ นี่ก็ใบละสองดอก เสียงกลางนะครับข้างบน ปากโหลดปากใหญ่ด้วย สิบสองนิ้วอ่ะ อันนั้นก็เสียงแหลมนะครับสองตับ ตับละสี่ ตับละสี่ตัวนะครับ แล้วก็ฮอนนะ ข้างละสองปากครับ เป็นคล้ายๆตู้เบสกระแทกข้างนะครับ ก็รู้จักกันดีนะครับ สูตรนี้ งานด่วนนะครับ จิรัญญา หน่วยนิวแม็ก ลงจอสิบสองเมตรนะครับ ขึ้นจอคนเดียวเลย เมาส์คนเดียวเลย เมื่อกี้ก็ทีมงานมาเพิ่มอีก กี่ท่านสองท่าน นี่ลุยคนเดียวเลยนะ ฮะ ลุยคนเดียวเลย
ครับผม
เสียงโหมโรงมาจากบ้านเจ้าภาพครับ บ้านเจ้าภาพอยู่ตรงนู้นครับ อยู่ข้างใน ส่วนหนังก็มาฉายตรงนี้นะ สถานที่คับแคบนะครับ มุมพอดี
นั่นเรือดิ แบบนั้นนะ
ทีมงานกำลังลงของอยู่นะครับ ตุบิดครั้งละหกใบนะฮะ อืม ระบบไฟนะครับ อยู่ข้างๆรถเนี่ยคอยดูว่าสีแสงแสงสี
ไม่ไม่หนักไทยเล็ก
ตอนกลางคืนจะเป็นยังไงเดี๋ยวได้รับชมนะครับ ก็จะถ่ายเป็นคลิปยาวๆให้พี่น้องได้ชมกันนะฮะ บรรยากาศวันนี้นะครับ ครึ้มๆนะครับ ไม่รู้จะฝนหรือเปล่าก็คอยลุ้นตอนกลางคืนนะ วันนี้แอดมินขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ก็ น่ากลัวอยู่นะครับ <laughs> ฝนตรงไหนก็นั่งตรงนั้นแหละครับผมจอด รอจนกว่าฝนจะหยุดตกค่อยกลับ หน่วยของจิรัญญาภาพยนตร์นะครับ ก็มีสองหน่วยนะครับ อันนี้เป็นหน่วยนิวแม็ก จิรัญญาแล้วอีกหน่วยหนึ่งนะครับ วันนี้ออกงานหน่วยนิวแม็กนะครับ มาฉายที่บ้านยางนะครับ ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ
ทีหนึ่งไหม
ในงานฌาปนกิจศพนะครับผมวันนี้ ช่วงนี้ก็มีแต่งานฌาปนกิจนะครับ กับงาน ฉลองอัฐิ นะฮะที่ติดต่อหนังนะฮะส่วนมาก หรืออาจจะ งานอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เจ้าภาพสะดวกที่จะติดต่อหนังมาฉายนะครับในช่วงเข้าพรรษานี้นะ เป็นครั้งแรกนะครับที่แอดมินมาถ่ายหน่วยนี้นะครับนิวแม็ก ลงช่องนะครับ ของเล่นก็เตรียมตัวนะฮะ ที่จะทำให้ เด็กได้สนุกสนานกัน เนี่ยละเตรียมแล้ว เตรียมของ อันนี้ก็เด้งดึงเด้งดึง เด็กรอแล้วยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนหน่วยหนังก็ ตั้งของจอน่าจะ ชั้นสุดท้ายนะครับ สี่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ สี่ชั้นนะครับ โอ้ ชนหลัก หลักเสา <laughs> ชนนิดหนึ่ง หลักจงเอียง ตั้งคงเหล็กคนเดียวเลยนะครับ ตั้งคงเหล็กคนเดียวเกือบเสร็จแล้ว สี่ชั้นเองครับผม หนึ่งสองสามสี่ หนังซอกราวก็มานะฮะ <laughs> นี่ แน่นอนแน่นอน อ๋อ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี บ้านยาง อืม น่าจะถอยขึ้นมานี่นะครับ สแตนฉายอยู่บนนี้แน่นอนนะ
เฮ้ยนายนายลงไปเลยนาย
ร้านค้าน้อยนะครับ งานนี้ แม่ค้าน้อย แล้วก็ไปขายที่สนามมวย สองชั้น งานด่วนไม่ค่อยมีร้านค้านะ ลงของตรงนี้หรอ
อะ
ลงของตรงนี้
ลงของตรงนี้แล้วพี่
อ๋อ
ก็ ว่า ทีมงานสไลเดอร์มาเยอะแล้ว ว่าจะเคลียร์สไลเดอร์เคลียร์ยังไม่ได้เลย โอ้
<laughs>
หาที่จอดรถยังไม่มีเลย
อ่า
ทีมงานเยอะมากวันนี้
อ่าเยอะแล้วงานขนาดงานด่วนนะเนี่ย
งานด่วนงานด่วนงานเยอะมาก
<laughs> เอ๊ะธรรมดาแล้วในโลกออนไลน์โลกออนไลน์
ธรรมดา ทีมงานอาจารย์ไม้เยอะโอ้อาจารย์ไม้เยอะเรน
<laughs> โอ้อาจารย์หมายลงปุ๊บแหมหอยลงนะ
ปุ๊บปั๊บมาเปรี้ยวเลย
อ่ะ ลงโครงเหล็กแล้ว
เจ้าภาพเจ้าภาพออกตังค์อยู่ ห้าร้อย
อ่าห้าร้อย
ห้าร้อยเก็บเก็บได้เก็บได้ปุ๊บ เก็บได้จำนวนหนึ่งอ่ะเหลือเหลือห้าร้อย
อ่ะ
ไว้ให้เจ้าภาพจ่ายตังค์
เออ
โอ้ยงานศพนี่สบาย
ฮะ อ๋อ
นั่นๆทีมงานสาวๆ
อ้าวทีมงานทีมงานทีมงานบ้านยาง นี่นี่นี่
เห็นหมดเลยนะ
อ่ะ
เราต้องนั่งให้เรียบร้อย
อันนี้ทำอะไรนี่จะขายของเหรอ
ไม่ค่ะจะขายเหล้าขายเบียร์
<laughs>
ดูหุ่นก็รู้ว่าหุ่นไม่ใช่ขายของ ซื้อของกิน
เอฟ ซี บ้านยาง
อ้วนๆบ้านยางบ้านยาง
เออ
ไม่ได้ดูหนังหลายปีแล้วค่ะบ้านยาง ก็เลยตื่นเต้น
เองมือ มีมีมีแต่เจ้าเก่าเดี๋ยวนี้เจ้าเก่าอยู่ในเฟซ
เจ้าเก่าเจ้าเก่านะ
วันนั้นคุยมือกับซอยตามหรอก
เหนื่อย มานั่งคงคงมานั่งจอเอามาจองบอลเด็กเม็นจองมือนั่งไว้
เออ อ๋อบาน
มาจองจองที่นอน
เพื่อนเฟซครับผมเพื่อนเฟซ เออวันยางฮะ
รู้แต่ให้เฮงเฮ้ยเกียรู้แต่ให้เฮง
ของเล่นของเด็กเล่นฮะ อีกเจ้าหนึ่งนะครับตรงนี้ ร้านค้าอ่ะ โอ้อยู่บนนี้ร้านหนึ่งฮะ ร้านเจมะลิเจ้าเก่า ลงสแตนฮะสแตนฉายนะครับ อันนี้ทีมงานมาห้าคนหรือเปล่าครับเห็นเพิ่มมาสองคน ไม่แน่ใจฮะ ลงแล้วครับระบบเครื่องเสียง ตัวยาว โอ้ยาวมากเลย เป็น tower ของ จิรัญญานะครับนี่ตัวยาวเนี่ย ยาวมากๆ
มันมันสองเฟสมันสามเฟสนี่หว่า มัน double phase มั้งไม่ใช่
ขึ้นโครงจอเรียบร้อยนะครับผมอยู่แต่ระบบไฟนะครับ กำลังติดตั้งอยู่ ตู้เบสซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วเสียงกลาง เรียบร้อย เหลือระบบไฟนะครับ เสร็จแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสำหรับตู้เบส เสียงกลางนะ เสียงกลางก็ ข้างละสามใบนะครับใบละสองดอกนะ ฮอนก็ข้างละสองปากนะครับผมเสียงแหลมก็สองสองตับนะ ต่อข้าง
ตถาคตังเทวมนุสปุชิตังพุทธังนามาสามสุว
นอนจัด
ฟ้ามืดมาแล้วนะครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ พี่น้องมาเล่นของเล่นแล้ว ยิงปืน โอ้ดูมืด ฟ้ามืดมากแล้วนะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่าครับ คอยดูนะ เนี่ยก็ทีมงานก็เตรียมความพร้อมนะครับ ปิด ระบบ power นะครับ โอ้ไฟยังไม่โตนะครับ อืมของสไลเดอร์สไลเดอร์ก็เอาลมออกฮะกลัวฝน โอ้โห สว่างดี <laughs> มืดอยู่นะครับ โอ้มืดครับ ครับก็มาพบกันในช่วงค่ำคืนอีก ช่วงหนึ่งนะครับผม พอเมื่อกี้หยุด ไปไปนะครับผมเพราะว่า ฝนตกนะครับดูนะครับพื้นที่ ตอนนี้ฝนก็ยังรินอยู่นะครับ ยังรินอยู่มาเรื่อยๆอ่า ปริญญาไอจิรัญญา จิรัญญาจิรัญญาภาพยนตร์ก็ลองเสียงอยู่นะครับผม วันนี้เป็นหน่วย นิวแม็ก จิรัญญาภาพยนตร์ รู้สึกว่าสไลเดอร์ กลับบ้านแล้วฝนตก แม่ค้าก็อยู่บางส่วนนะครับ อ่ะเก็บของแล้ว ฝนตกนะครับบ้านยางฝนตก ฝนตกมาเมื่อกี้นะครับคู่ใหญ่ๆ แล้วก็ เปิดหนังก็ลองเสียงแล้วเรียบร้อย ไปดูระบบไฟนะครับของหน่วย New Max จิรัญญาภาพยนตร์ ลองเสียงลองเสียงละ จอยังไม่ขึ้นนะครับก็รอดูสถานการณ์เรื่องฝน ว่าจะมาในรูปแบบใดอีก แล้วก็เรื่องลม โอ้ดังดีครับ ไม่ค่อยเห็นครับมืด
ประจำ
งานด่วนครับผมติดตั้งยังไม่เสร็จ
วันนี้ฉายสะโพกในงานศพแม่แจมนะฮะ ขอบคุณทางเจ้าภาพด้วยคุณก๊อตคุณก๊อฟคุณสมหมาย สมหมายสาว คุณต้องเยาวชนหมู่สิบสามด้วยนะฮะขอบคุณผู้ใหญ่เต่าด้วยนะฮะขอบคุณผู้ช่วยช่วยรวยด้วยขอบคุณอบตอ้วนด้วยครับ มาแบบฉุกเฉินนะฮะ บอกตรงๆตอนนี้ ทีมงานของจิรยาหลุดฉายที่สองครับ หรือเรียกง่ายๆทีมงานนิวแม็กนะฮะ วันนี้คุณสมหมายบอกฉายไม่ดึกครับฉายสามทุ่มหกสิบนาทีครับ โอเคบอกฉายสามทุ่มกับอีกหกสิบนาทีโอเคถ้าฉายสี่ทุ่มผมไม่ยอม โอ้มองตั้งนานนึกว่า power เราไหม้กลิ่นตุตุโอมองไปข้างหน้าอูตายแล้วปลาหมึก อุตส่าห์ชมวันนี้ขยายเราไหม้กลิ่นปลาหมึกด้วย
ฝนยังรินอยู่นะครับ รินอยู่จริงๆ ของเล่นไปแล้วครับตรงนี้ของเล่น ของสไลเดอร์
นายเมื่อวานมันตกตรงนี้คุณหานี่
<laughs>
โอ้จะมาเลย
ไม่ไหน
เมื่อวาน สักแม่มันปรับลิง
<laughs> ฟลิงเนี่ยเสียดายเนาะ
ได้ได้เป็นบอลน้ำลิงนะ
เออ บาท บัตรบัตรบัตรเมียนบอลมือนั่งสนุกเลยสนเสริม
โม เดี๋ยวเนี่ยผมไม่ค้าลวกเจือหรอกมันก็เครื่อง
บาท เออ
ตอนนั้น เนี่ยพลิงดิมันก็ มันปรับลิง
น้อย
ผมอยู่นั่งมันจะเอามือสนามจะได้ เออบันไม่ค้าลวกสนามจะลิงนี่ไรเดินลิงเจือหรอกมัน
บาท น้อยตัวบัตร
โอ้ถึงบาปไง
โอ้สุมานเต
โอ้ โมโหเธอ
บาท
มันยังโมโหเอง
<laughs>
เออปรับลิงได้ได้เรา
เออยอม
อากาศบริสุทธิ์ได้ประมาณ
บาท
อากาศมันเจือเลย
ครับไว้ช่วงนี้ก็ฝนรินอยู่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมต่อได้นะครับผม เพราะว่าเนาะอากาศ อากาศอย่างนี้ก็ไม่เป็นใจนะครับ หนังก็มาด่วนแล้วนะครับผม ก็ระบบแสงสีแสงสีก็ได้ขนาดนี้นะฮะ สำหรับ New Max งานด่วนครับ ก็เพิ่งจะ ติด ตั้งเสร็จเมื่อกี้นะครับ ก็ลองเสียงละ ไปสักครู่หนึ่งนะ ก็แอดมินก็ไม่สามารถที่จะถ่ายต่อได้นะครับ เพราะว่าฝนริน รินเริ่มแรงนะครับ ก็คลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กับช่องวินัยสุทธิด้วยนะครับ งานนี้ก็พาพี่น้องมาชม New Max จิรัญญาภาพยนตร์นะครับ ก็คลิปเพียงแค่นี้นะฮะ ดูครับ ฝาแลบฝาร้องครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์กับช่องด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ